ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับ มาเบิ่งดูพี่น้องมื้อนี้ตำหัวหอยเชอรี่ครับมื้อนี้หืมตำซั่วหัวหอยเชอรี่แบบหัวใหญ่ๆครับหืมตำเบิดหัวเลยพี่น้องเลยสัวครับ เป็นอาหารบ้านๆครับมื้อนี้แกมทั้งแคบหมูแคบหมู แล้วก็มีหยังนะครับต้มหน่อไม้ทั้งพี่เห็นบ่ครับนี่ต้มหน่อไม้ไล่ก็มีแล้วก็มีข้าวปุ้นมาให้ระเบ้อยุบน้ำครับยาระเบ้อเพชรแล้วก็หมากงูเหี่ยวเอามาแก้มครับนี่กันเผ็ดตำแบบจวดๆเลยพี่น้องมาบัวลายใหญ่ห้างครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หอยเชอรี่นั่นไม่ได้ครับเด้อช่วงนี้อยู่ในไหนาก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย
กันบ่ต้องใส่ช้อน
หืมอืมหน่อไม้ก็ใช่
พ่อดำใส่เบิด
อืม
ทุกอย่างที่มี
หืมแคบหมูครับสองเฮาก็ยังมีคือเก่าหืมกรอบทอดใหม่อืมปั่นทั้งระเบิดก่อนพี่น้อง
อู้
อืมเอามานี่อันนี้คือแก้เผ็ดเพิ่นครับยาละเผ็ดแต่ก็ของแท้อยู่เนาะอืมหนึ่งสอนสองเต็มบวงอัญญะครับ
อื้อหือ
อืมเผ็ดจวดจัดว่าเป็นสีเหนียวบนเหนียวเนาะกรอบผู้ลางคนตำเลยทั้งข้าวปุ้นเลยอันนี้เอามาไว้ยุบครับข้าวปุ้น
อืมนัวกินกับข้าวปุ้นแซ่บ
น้ำ
อ๋อเสียงเครื่องบินจำบ่ได้
มึง อืม แจ่มกระปุ่น
จำบ่ได้ว่าเสียงเครื่องบิน
เสียงเครื่องบิน อืมมึง สูตรนี้บ่ต้องตำใส่ครับ <laughs> ซุปซุป ซุปน้ำนัวมันนี่ แดงน้อยครับหูบเลยได้บัดนี้
ฉันเคยเอาคำใหญ่กว่าบดำอีก
อืม บ่สู้พ่อดำ
กันเคยเอาตอนบดำออกมาแต่โรงพยาบาลเลย
อืม
คำใหญ่แห้ง
อืม
คำใหญ่แต่ว่ากินได้ กันโคตรเท่
กรอบๆกรุบๆขนาด
ก็คือ
มึง ใส่หน่อไม้ไล่
ตำปลาก็แซ่บ ตำปลา
อืม
พี่น้องได้ยินว่าปลา บ่แม่นปลาใดปลา
จำปา
ตำปลามันก็แซ่บ
มีหน่อไม้แน่ มีหอยแน่
ตำ
เห็นไหม
แม่นละ พี่น้องมักบ่ตำ
อันนี้คือบ่มีทะเลครับมัน
มีแต่ นานา
อืม อืมแบบ <coughs> ใหญ่แห้งพี่น้อง
อืม
บ่เอาข้าวปุ้นพันแคบหมูเลยมื้อนี้
อยากกันพันเนี่ยเบิ่ง เอาขมูกะ
นั่นแคบหมูตอนใหญ่ๆ อืม
มาเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง
ออกมันๆครับ คล้ายๆมักบวบแต่บ่แม่นมักบวบ พันละบ่นะ
เราต้องใส่
อันนี้ที่มายุบหน่อไม้เบิ้ง อืมยังมีครับ
โอ้
<laughs> ยุบหน่อไม้
แม่งมีสูแฮง มีพัน
มันพันบ่ก็บ่พัน
เฮ้พันไม่ได้
อืม ยุบเลย อืม อืม
ฮึ
กินเพื่อพี่น้องนี่หัวหอย
ฮึ
เห็นปะ
ไม่กันมักข้าวปุ้น รสชาติมันสิ แซ่บแซ่บนัว
เวลาไปทำข้าวปุ้น
อืม
มันสิเผ็ดบ่แห้ง หืม
อืม
กรอบตะนายเลย
อืม อืมเอาน้ำมาสดนะ
อืมสดเลย อันนี้บ่แม่นว่าตำได้ได้อย่างเดียวพี่น้องก้อยก็ได้ครับหอยเชอรี่เดี๋ยวมื้อใหม่พอดำก้อยเบิ่งเบิดหัวเลย อันนี้คือเอามาแกมขับหมู ติดเนื้อแน่ติดมันแน่
อืม
แซ่บ
จังคนแก่แขวบ่ดี
กินได้อยู่ <laughs> คนแก่แก่บรีกินบ่ได้ว่าซั่น <laughs> ก็ได้แล้ววะ
ถ้าแก้วเหลือสองซีกล่ะ
บ่ได้
อืมบ่ เพราะว่ามันกัดหัวเขา
อันนี้คือมีแต่หัว
มันทอด มันทอดน้ำมัน กำลังจะเฮ็ดเป็นได้แม่จันเฮ็ดให้กิน เราต้องเอาเนื้อหมูมา
นี่ อันนี้สีมาสวย
ตัด ตัดให้มันเหมือน
หืมเนื้อสวยใส่อัน
หมูกรอบ
หอยสลีให้เบิ่ง
บ่
ตักหอยสลีขึ้นมาเอาบวงมาเร็ว เร็ว เอาบวงมา ตักหัวใหญ่ๆ
ล้างเลย
เอาหัวใหญ่ นี่ แคบแคบหมูมาบ้านนี้แคบหมูตบท้ายครับ
เอาช้อนมา
สด
ก็เอาน้ำมา ราด พี่น้อง กันว่ากันรู้สึกคันมือหม้องนี้ อืม
หืมเนี่ย หัวหอยเฮา เบิ่งป๊าดพุ่นน่ะ เอาเอาหัวใหญ่นี่แหละครับ ใหญ่แฮง
คำสุดท้ายบะ กันบ่อิ่มเลยอ่ะ
งอกกัน ถ้าจะเฮ็ดเล่น อืม อ่ะ บ่ได้กินจักเทื่อ
มันพันบ่ได้
นี่ คำนี้ให้ที่หนึ่งเลย คำตาสวดเพิ่นว่า <laughs> เห็ดคำท้ายสุดสุดท้ายพี่น้องครับเต็มบ่วง ประมาณห้าหน่วย หัวหอยเชอรี่
เฮ็ดคำสุดท้ายให้พี่น้องคำน้อยไอ้นี่
อืม เอาเบิ้ง
วอร์ม คำนี้กันได้อยู่แล้ว
อืม ตักไข่ อืม อืม
น้องเบิง
<laughs>
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น อันเดียวเบิด
พี่น้องเบิ้ง มันสุดยอดเลยนี่
อืม
อืม มีแคบหมูพร้อม
บอกเลยของจริง
เอา ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดสนใจครับเป็นแคบหมูทางหานเฮาก็มีผู้เพิ่นเคยซื้อแล้วครับซื้ออีกก็ได้เอาขอบบุญขอบคุณหลายๆมื้อนี้ นี่เมื่อไหร่
ยังบ่อิ่ม อ้าวคำสุดท้าย
อืมอืม สนใจครับ เป็นแบบนี้เลยครับหมูหนังกรอบๆครับเอาใส่เข้าไปที่มีเพิ่นเบิ่ง เอาสำหรับมื้อนี้ครับขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับบ่ว่าสิเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะทางเพจก็ดีครับพี่น้องแฟนเพจฝากไปติดตามทาง YouTube นำเด้อครับเด้อทาง YouTube ก็มีทาง TikTok ก็มีครับฝากคู มองคูบอล เห็นพอดาบางใดครับอย่าลืมยกโปให้สำหรับมื้อนี้ครับใส่กับบรรยากาศงามๆครับนี่คือตอนบ่ายๆพี่น้องแดดถือกับข้าวเขียวงามพอดีครับเอา ฝากครับมื้อนี้ เมื่อบ่ สำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำๆเรื่อยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ